โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนายเอก นี่ นายเอกสิมาพาเข้าครัวเฮ็ดหยังน้อบัดทีนี้
Signature ครับ signature
บู๊ยบัดทีนี้
ย่างหมู สามชั้น
บู๊ย
ย่างยังไงให้อร่อยมาดูกันครับ
เอ้ยเบิ่งเปียงเบิ่งเปียง
เบื้องนี้แหละครับ
นี่นี่ครับ
วิธีการหมักครับ
วัตถุดิบของเฮาวัตถุดิบของเฮาหมักอิหยังแหน่ครับ
ตัวนี้เป็นหมูสามชั้นครับแล้วก็มี
อ๋อ
มีหัวใจมี ตับ
โอ้บ่ บ่ธรรมดาเป็นตาแซ่บเนาะครับเนาะครับ
มัก มักเครื่องเคียงอย่างแสบครับ
อืม นะครับ บาดที่นี่ จั่วเลยครับบาดที่นี่
ดูครับ ดูแล้วครับดูแล้วครับ นี่คือวิธีนี่คือวิธีการเตรียมไฟครับ
โอ้โฮ
วิธีการเตรียมไฟ ย่างยังไงให้ไม่ไหม้
อืม
เรามาดูกันครับ
ให้ไม่ไหม้ ให้ไม่ไหม้
ครับผม
หรือให้ไหม้
ไม่ไหม้ครับผม
<laughs> เออ
สี่สิบห้าองศาครับพี่น้อง
นี่ครับ นะครับ มาเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง
ได้รูป
อา ครับ บาดที่นี่ เป็นจั่งใดครับ โอ
กำลังเหลือง้งามครับผม
นี่ครับนี่ครับ
กำลังสุก หอมแห้ง
โอ
หอมมากครั้บหอมมาก
ย เบิ่งในเปียง
ดูวิธีการหมัก
บ่ธรรมดาครับ จั๊วะไปเลย มา บาดที่นี่ ไปดูด้วยกันครับ อื้อฮือ ตึงตึลึงตึงตึง <laughs> มา เห็นเปล่า อู้ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเอ้ย บัดทีนี้ หอมทะลุใจเลยบัดทีนี้ โอ้โฮ บ่ธรรมดาครับ อันนี้ใครเป็นคน นี่ๆๆๆนายเอกครับ นี่สุดหล่อ นั่นครับ บาดทีนี้ โอ
การันตีครับการันตี
้ การันตีเลยนะครับ
การันตี
อื้อฮือ สุดยอดเลยครับ
บอกเลยว่าอร่อย
ลอย ลอยเลยนะครับลอยๆๆๆ
อร่อยเลยกระเทยบอกครับ
ๆ โอ้
หมูย่างให้อร่อย
โอ้
พริกให้ไวครับ
พลิกขึ้นไปเลยนะพ่อแม่พี่น้อง
อย่าให้ไหม้นะครับ ไม่ไหม้นะครับ
อันนี้เป็นหมูอะไรนะครับ
ตัวนี้เป็นหมูสามชั้นครับ
อื้อฮือ
คิโรบุโตะ
คิโรบุโตะ
อืม
ภาษา ภาษาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น อืม
ภาษาเกาหลีละ เขาเรียกอะไรนะครับ
คิโร คิโรบุตะ
<laughs> ภาษาลาวเหรอครับ น่ะ
อ่าถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาว่าอ่าหมูอายิโนโมโตะครับใส่ผงชูรสหลายแซ่บหลาย
<laughs> ใช่พระเยซูบ่ครับ
ครับผม
โอ๊ย นุ่นน่ะ เห็นบ่
เบิดเบิดเท่านั้นครับ
โอ้ เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุดซะ
พริกยังไง มันจะ
พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ อู้ย น่าทานมากครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน มากินนำกันนะครับ
ดึงหูบอกครับผม
พู้นน่ะพู้นน่ะครับ โอ้โฮ
บ่บ่สู้เรา
โอ้ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง พอเราย่างมาแล้วครับ โอ้ เราก็หั่นประมาณนี้เลยครับ ป๊าดโถปะถึง เบิ่งหน้าตาคนคนซอยกันนะครับ
บ่บ่บ่
โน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 พะนะนี่พะนะ บ่ธรรมดาครับเพิ่นไอ้ชายผม
พันล้าน พันล้าน
สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
คนพันล้าน
โอ้นี่นี่นะครับ
บอกเขาดีว่าพันคนพันพันล้าน
โน่นี่ครับนี่ครับ นี่นี่ครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน
ไม่ต้องลงเลย
เออ
ถ่าย
กูบอกว่าพันล้านบอกว่านึกว่าได้กู
คนพันล้านแล้วคน
เออ
คนรวยพันล้านนั่น
เออ
เออ บอกเขา
เกิดปี
สุดยอดสุดยอดครับพ่อแม่พี่น้อง
บอกว่า
นี่นี่นี่ครับมาเบิ่งเปียงจั่ว จั่ว โอ้เป็นไงครับนายเอก
เสียบแต่อู้
นายเอกเป็นไงนายเอก
คนในวันนวันพญานาคกูมัน
โอ้ เป็นไงลองชิมเบิ่งเป็นไง
อะไร คนมันเป็นคนถึงก็เหมือน
ลำกระดาษเจ้า
มึงพิมพ์มาได้เขาบอก
อืม โอ้พ่อแม่พี่น้องทุกคน
ทำนักร้อง
เป็นไงไอ้ชายเฮา
ร้องเพลงวิทย์เพลงเดียวไปเลย
บ้า ไอ้ชาย ถูกห้อยบ่
เออ
บ้า
เออกินกินกิน
อืม
แซ่บ
สุดยอดสุดยอดแซ่บๆกินน้ำกันนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน นี่กินไปครับ
ตอนนี้กินโป่งครับโป่งไม่ได้นางเอกแนมอยู่
กินคำปุ่มกินคำปุ่ม
มาบางบางปะ
อยากกินคำปุ่มเด้อ
แนม
นี่นะครับเห็นบ่มาห่มมาต้มน้ำกันนี่เห็นบ่อยากให้มีสีสันนะครับพ่อแม่พี่น้อง
พูดว่า ช่วยไม่ถึง ช่วยไม่ถึง
นี่ครับ
ช่วยไม่ถึง
เป็นไงล่ะบัดที่นี่แซ่บบ่ครับน้ำจิ้มรสเด็ดนะ โอ้โหธรรมดาเป็นไงตาครับตา
แซ่บ แซ่บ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 
สุดยอดบ่ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้โห
เอาเอกไปเส้นอ่ะพี่ทองเลย
ครับลุงหน่อยเป็นไงครับลุงน้อย
แซ่บแซ่บแซ่บครับ
ไปตอบเลย
โอ้ซิมให้เบิ้งนะครับเป็นไง
นะครับ
นี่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 
ช่วยไหม
ใส่เลยครับตัวอย่างสิบ่
ด้วยด้วยนั่นดิ
นะ
จั่วโอ้โหสุดยอดเลยครับอ้าว
อืม
สุดยอดเยี่ยมมากเลยครับ
แซ่บแซ่บครับ
เอาไอ้ซ่ากระโดดมาที่นี่
อืม
หนึ่งสอง โอ้โห แซ่บแห้งแซ่บแห้งพ่อแม่พี่น้องทุกคน เห็นป่ะครับ เมนูเด็ดๆมีแต่เมนูที่ว่า นี่เห็นป่ะ
ตับหัวใจ
นี่สุดยอดมากเลยครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ไว้เฮียเนี่ย
จงไปอยู่จงไปชุดนึงคือเฮียอยู่
อืม
เฮียแต่มีด้วย
เดี๋ยวเฮียกันมาเนาะ
จงให้เฮียแต่มีด้วยให้บอสเราด้วย
ครับผม
บอสมีด้วย
ขอบคุณมากๆครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชม
บอสมีกำลังไปประชุมอยู่
ต้องจะเอาคลิปดีๆเกี่ยวกับวิถีชีวิตบ้านๆและก็หาอยู่หากินและก็เฮ็ดพวกนี้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชม
ไปเอาไว้ให้แบ็คเราด้วย
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ